อย่าเล่นอย่าเล่น <laughs> น้องตาต้าเพิ่น โดยกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหรือว่า FC เบิร์ดสุหม่องสุบอน ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศ โดยมาพบมาพ้อสาวดวงมื้อนี้กับพี่น้องสาวดวงก็อยู่กับหลานนี่เนาะอยู่กับหลานแฝดน้อยเนาะ น้องโตโต้ตาต้า มาเบิ่งหมาน้อยบ่ลูก สบายดีป้าลุงก่อนลูกล่ะ สบายดีก่อน
สบายดี
โดยสบายดีตาต้าได้ลูก
สบายดี
โดยพากันมายังนี่ลูก
อย่าเพิ่งนะ ห้องไว้
มาเบิ่งหมาน้อย
ใช่ใช่ห้องกันนะ
ใช่ลูก มันยังน่ะ
ได้นะ
ใช้ไก่ตาย
นะ
มันโมเมนต์ไก่ตายไก่เป็นเปี้ยลูกประตูเอามาขังไว้นี่ โดย
แม่น
แม่น
มันนอนบ่
แม่มันเป็นเปี้ยลูกล่ะ
มันนอน
เออ
มันนี่นอน
มันไปบ่ได้มันแข้งมันหักเลยลูก
แข่งมันหักนะ
โดย
ใช่นะ
นี่แข้งมันหักเลย เพิ่นมาท่วงอาไก่พ่อพี่น้องเลย
คือ ย่างได้
เอามันย่างได้ตัวน่ะ ตัวนี้มันแข้งมันหักได้ลูก
แข่งมันหักบ่
โดย
มันย่างบ่ใช่มันตั้งตามนะ
บ่ฮู้แหล้วชาวกะบ่จักชาวกะ
มันเหยียบน้ำบ่
ไก่จะเหยียบน้ำเป็น โดยแหละ พาพังชายถามนี่กินข้าวกับหยังมื้อนี่
กินข้าวกับบ่ได้กินข้าวเอง
บ่ได้กินข้าวกับหยัง อยากกินบ่ชิ้นแห้งน่ะ ชิ้นแห้งกินบ่
บ่
บ่
กินไข่
อยากกินไข่ กินไข่ไก่นะลูก บ่อยากกินชิ้นแห้งอยากกินไข่ไก่เพิ่นถามไป
ไข่ไก่อยู่หั่นเด้น่ะ
อยู่หั่นนะ โอ้ย อย่าไปเฮ็ดมันแล้วมันพักเด้อเด้อ
มันก็งูเกี่ยวมันบ่
แม่น ยันงูเกี้ยว เพิ่นอยากไปนับหมาน้อยด้วยบ่ลูก อีจามนะลูก บอกป้าลุงรู้จักโตน่ะหมาน้อยเฮาน่ะ สาวดวงก็อยู่กับหลานเนาะมื้อนี้เนาะ อยู่กับน้องโตโต้น้องตาต้า อ่ะ ไผเป็นอ้ายเป็นน้องลูก บอกป้าลุงอยู่
มันละขี้ดินน่ะ
ใช่
ดินน่ะ
อย่ามันให้มันนอนนะลูก
ให้มันนอนนะ
โดย
นี่แหละมันนอนนะ
แม่นบ่อนหมาน้อยนอนแล้วน่ะ ผู้ทางหมากันเนาะ โอ้ย กินนมก็แจ๊ะแจ๊ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมาห้าโตกำลังเป็นตาแพง ของเจ้าให้ของเจ้าได้ลูก ใช่หมาตาต้าเด้
ตัวใหญ่แหละหมาน้องกะ
หมาน้องอันใหญ่เด้ บ่เอาบ่ บ่เอาบ่ลูกอีจามนี่ บ่เอา อ่ะนั่งลูก นั่งเบิ่งมันกินนมดู นั่งลง ไผเป็นอ้ายนะลูก บอกป้าลุงลูก
มันกินนมจังไงวะ
ไผชื่อโตโต้น่ะ เออ นี่บ่ลูกบ่ ตัวนั้นแหละน้องเด้ ชื่อหยังน้องน่ะ บอกป้าลุงดู ใช่พ่อน่ะไปไส พ่อน่ะไปไสมื้อนี้ โดยน้องนี่สะดวงกะอยู่กับหลานเนาะพากันมาเล่นอยู่สวนเนาะก็สวนก็อยากหกแน่เด้อเนาะอยากมีไม้มีตอกแน่ ก็อยากหกเลยเนาะ
กกบักขี้เด็ก
ใช้ลูกจะสั่งจักแท้ ผักขี้เหล็กบ่ กินบ่เจ้ากินบ่แกงอ่ะ
มีบุญอยู่หันได้บุญมีบุญ
มันยังมีน่ะ
มุดแดงน่ะ
ใช้ไปเบิ่งไป
อยู่หันนะ
แม่นบ่ย่ามันครบแล้วบ่ไปแล้วเด้อ
ก็นี่มันคมน้องอยู่
ไผมันครบมื้อใดดอก
มันก็ได้โดสัก
ครบหลายโตเจ้าบ่ได้ให้บ่มันครบน่ะ
ให้อยู่
ให้อยู่
ก็เสียแม่
ครบเสือแพ้ อันให้น่ะให้แบบไดน่ะ
แม่ได้ให้
บ่ได้ให้ น้องน่ะให้บ่ ตาต้านี่ตาต้าชั่วนอกเนาะ น้องตาต้านี่
มุดดินกา จะไอ้ว่าให้หรอก
อ๋อหมุดแรงหมุดดินคบกันอ้ายก็บ่ให้ น้องน่ะให้บ่ลูก แพงบ่หมาน้อยนี่ อุ้มมันด้วยอุ้มมันด้วย
มันก็ให้
เห็นมันนักอุ้มมันก็ให้ โดยเด้ เจ้าบ่นาวบ่ลมเนี่ย บ่นาว มาเบิ่งในไก่มันเป็น ตำแหน่งเอาหัวสิไข่มาผูกมันเด้อเด้อ
เอาหัวขี้ไข่
เออผูกแข้งมันหักนี่แข้งไก่หักนี่ แต่อีตุนเนาะมีลูกมันก็สองตัว
น้ำยัง
น้ำไม่ให้ไก่กินหรอก น้ำไม่ให้ไก่กิน อันนับหน่อยเห็นบ่ลูกมันลูกมีสองตัวนี่
เนี่ย นะดาดูสาม
ใช้หลายตัว
นะ
สาวเบิ่งคือเห็นสองตัวนึง
เนี่ย
ไก่แข็งหักเนาะเป็นแม่อ่อนลูกมันสองตัว
เนี่ยตัวนี้ไงกัน
โดย
ไม่สิตีกันละ
มันสิตีกัน
นี่ค่อยดี
ใช่จะเห็นมันอันใช่
นี่วะ
อันใช่น้องตาต้าเจ้าบ้านไข่ไก่น่ะไปพาไปเบิ่งลูกไป ปาโตไปพาไปเบิ่ง บอนไข่ไก่น่ะลูก แม่นบ่ มันพักอะไรฮะ มันตอดได้นี่มันแม่นพักนี่ อ๋อแม่นความเพิ่นเนาะนี่ ไผเอาไม้แดกใส่นี่ลูก ฮะตาต้าว่าคือโตโต้เอาไม้ใส่นี่ ไข่ไก่กำลังพักนี่พี่น้องก็อยากมันมืดในเนาะผู้ นอนพักอยู่
ไม่เห็นลูกว่าไร
แม่มันลูกบ่ได้หันแน่นออกแล้ว ใช้ลูกใช้ แล้วไข่ไก่พ่อพี่น้องเลย6 7 8หน่วยเนาะไปเอาไปดินโฮมผู้ปะ
มันออกแล้ว
มันออกแล้วมันเห็นเจ้ามา
นะ
โดยมันออกเดี๋ยวป้าไปผู้ไปให้จามผู้ปะ <laughs> เพิ่นมาเบิ่งไข่ไก่8หน่วย
กินได้บ่
ตกได้ตกได้ หลานสะดวงกำลังปากเกี้ยงไว้พี่น้องเลย3 ปีเนาะ นี่กับบอนสวนเนาะบอนเก็บเครื่องเก็บของก็อยากหกแน่ ทางสะดวกกับพาหลานมาเด่นอยู่สวนเนาะมันห่ม มันยังหมอยังอ่ะ
ห
หมอยังอะนะ
หมอไข่
หมอไข่แม่นบ่หมอไข่ลูก โดยเด้ อ่ะสบายดีป้าลูกอีกเทื่อลูก สบายดีงามลูก
จะไปดี
ดีเจ้าน่ะซื้อหยัง
กินหม้อนี่เด้อ
ฮะ
อีเดียมันสีเดียกินว่านี่
บ่เดียมันบ่ได้มีหยังมันแต่ขี้ดินน่ะ มันบ่เดียมันมีแต่ขี้ดินหมอกะ หมอไว้ทอดไข่บอก
แม่น
ทอดหยังซะ
ทอดหมูกระทะนี่เด้อ
ทอดหมูกระทะเจ้าเคยกินบ่หมูกระทะนะ
ทอดหมูกระทะ
เคยกินบ่หมูกระทะนะ อยากกินอยู่บ่ลูก อยากกิน
กล้วย กล้วยนะ
ใช้มะกล้วยในช่างเย็นแท้อ๋อมันทันได้สุกลูกมันยังนอนอยู่ พังๆน้องโตโต้ตาต้าอยากกินหมูกระทะบ่
ใจ
ใจ
อันนี้ขาดนะ
ใช้เสือขาด เอ้ามันเป็นยังขาดนะ
มันจะขาดแล้ว
เอามันเป็นยังขาดบางง่ายบ่ได้ ของเจ้าบ่ได้ขาดบ่ลูก เบิ่งหาของน้องบ่ขาดนะ
นี่เอาละ
ยิบเอา โอ้ยลูก ให้แม่มุให้แม่อ้วนยิบให้เด้อเด้อ
แม่ขังเนี่ย แม่อ้วนนี่แม่อ้ายล่ะ
แม่อ้วนน่ะยิบให้อ้าย ของอ้ายก็ขาดบ่
บ่แม่น ยิบล่ะ
ยิบแล้ว ยังแต่ของน้องเนาะ <laughs> เสือขาดมาให้ชาวละสาวเบิ่งเนาะตั้งหลานเจ้าดวงกะมาให้ป้าลุงเบิ่งดูหาเสือขาดเบิ่งหาเบิ่งหา เอามาเบิ่งดูหาเป็นยังจมขาด
ทางหลังก็ขาด
ทางหลังก็ขาด โอ้ยบ่บังหามบ่มีเสือบ่ลูก อยากได้บ่เสือใหม่นะ
แม่มันเดียวน้องนะ
แล้วยามันกินอิ่มไหม
กินอิ่มนะ
โดยมากินอิ่มนะอย่าไปบายมันแห้งเด้อมันเจ็บเด้อ
ใบเยอะมันเดียวเดียวจับกัน
มันเดียบมือบ่
มันเดียว
ตัวนี้น่ะงาม สั่งจักตัวงามแพะ ใช่บังหาม
สีดำ
สีดำ โอ้
สีดำมันงามเลยนี่
บ่งามเจ้าว่าตัวได้งามจ้ะลูก
ตัวลายลาย
ตัวลายๆอ่ะอุ้มอุ้มมาลูกอุ้มมาหน่อย อุ้มหน่อย
โอ้ยมันสีเดียว
อุ้มให้ป้าลุงเบิ่งดูลูกใช้งามได้ โตโต้จะเอาตัวนี้บ่ลูก ลูกนางจามตาต้าเอาตัวนี้
กันเอาตัวนี้
โดยจะได้ไปล้างมือแล้วคุณเพิ่นส่งมากันนี่
มาบังเฮา
ฮะ
เยี่ยมกันมาบัง
แล้วลูกมันเอานมมาเอานมให้ลูกมันกิน
นี่
โดย
มันเมื่อยกะ
ฮะ
มันเมื่อยบ่
มันยังเมื่อน่ะ
มันเมื่อยบ่มานะ
ยังมันเอานมให้ลูกมันกินก่อนนี่ลูกมันหันเลยนี่ จะไหนมันก็ไปเลยนี่ เอาอุ้มพามอุ้มคือเทิงบุลูกไป ใช่น่ะ แก้วว่ามียังถิ่มเนาะ เกือบกับบ่ถือเนาะชุมเจ้านี่
หาแอม
โอ้มันขึ้นเทิงบักไว้
แอม ฮะ
เตยผู้อุ้มมันขึ้นน้ำโมผู้ โอ้โมมันขึ้นไปไว้มาหน่อยไว้
นี่
ก็ยังบ่ได้เกลือเข่าเนาะเพอวันคานหนาก็สิเกลือวันคานเนาะ
เอาขึ้นเร็วกัน มาเลยคือ
ใช่ตัวหนึ่งแน่ ใช่มาตาเอ้ยโตเอ้ยใช่ตัวหนึ่งมันมีหาตัวลูกไปหาไปเบิ่งบนคอกมันนอนหน่อยไปเบิ่งหน่อยเห็นบ่ ผู้มันบ่เห็นตัวหนึ่งนี่มาเฮาหาตัวใด ไปเบิ่งมาให้สาวลูกไป หมามันมีหาตัว ใช่ลูกใช่
ขอไปอยู่นะ
ไปเอามาดูค่ะ มันยังไม่ได้กินนมเลยค่ะน่ะ
มันมีแต่ให้
มันมีแต่ให้ โอ้ย
ให้ละ
โอ้มันมาดู โอ้มันมาดูโอ้มันมาดู แต่ตามันมีให้บ่เจ้าคือจักบ่ามีให้นะครับ
เอ้ยมันเกิดแต่เฮล
อ๋อผูดโตอู้มาเดี๋ยวผู้
แต่เฮล
แน่มันเข้าไปดิมันไม่ได้กินนมซ้ำตัวนี้มันไม่ได้จักว่าเมนมาได้หำเอ้ยนี่ ก็ยังบ่ได้ป้อนข้าวเกลือข้าวเนาะพอวันค่าน่ะแม่มันกลับไปแล้วลูกเอ้ย
แม่มันใช่เหรอ
แม่มันไปแล้วมันเอานมมาให้ลูกมันกินแล้วแม่มันก็ไปหากินบัดนี้ แม่นเวลามันอยาก
กินได้นะ
เวลามันลูกมันอยากนมแม่มันก็มาส่ง คือเจ้าได้น่ะอยากกินนมมันยังกินนะแม่ กินเอ้ยเจ้ายังอยากกินนมกล่องนะ
การกินนมช็อกโกแลต
โตอยากกินนมช็อกโกแลต น้องได้ซะ
กินนม มันเหมือน นุ่มแบบที่ดีนะ
กินนมบักชิดี น้องโตโต้อยากกินนมช็อกโกแลต
นุ่มแบบที่ดีมันเบื่อ
นมบักชิดีน่ะมันเบื่อ โดยอันนมงัวเจ้ากินบ่นมงัวน่ะ
มันเบื่อคือกันนัว
เบื่อคือกันนมเนี่ย นมยังบ่เบื่อนะ
นัว นัวอะไรดูสัก
<laughs> นมงัวเบื่อเพิ่นนะ เพิ่นเห็นอันกระเจ้าอันยังกินน้ำคลิปเนาะเพิ่นนมงัวเบื่อเพิ่นน่ะ โตโต้กินช็อกโกแลต กินมื้อนึงบ่จะกล้องเจ้าน่ะ
แม่นี่นะ
ใช้ลูกใช้
แม่นี่นะ
มันยังอ่ะเอออย่าไป ขาดบ่ได้ อยากได้บ่เสือใหม่น่ะ หึ
ขาดเป็นนะ
ขาดบ่ได้ เอาบ่เสือใหม่น่ะบ่
บ่
เมา ใช้เพิ่นเบิ่งเนี่ยหมาน้อยมันออกมามันหายไปเพิ่นเลยนี่ ตาเอ้ย มันยังขึ้นเทิงผ้านะ ใช้ มันหนาวได้น่ะ มันหนาว
มันหนาว
เออหมามันหนาวมันก็เลยเข้าไปนอนซะหน อย่าเพชรมันลูกไก่เฮ็ดมัน
ตัวนี้มันหนาวอะ
มันกินนมอิ่มแล้วน่ะ
มันอะไรบ้าง
แม่มันกินนมอิ่มแล้วมันก็นอนอันนั่งเฮียงมันด้วยค่ะ เออ
กันเอาตัวนี้
เอาตัวนั้น บ่เอามากยามตัวนั้นมันบ่ไปยามไม่ให้น่ะ
ไม่ให้ว่ะ
โดยไม่ให้
กันเอา
อ่ะแพงกอดกันดูกอดให้ป้าลุงเบิ่งน่ะ กอดหน้ากันน่ะ
น้องตัวนี้ดิ
น้องเอาตัวนั้น
น้องสีดำ
น้องสีดำอ้ายสีดำ อุ้มมาไหมสนุกอุ้มมาไหม คอยปงเด้อมาสาวเจ็บเด้อเด้อ มามาให้ป้าลุงเบิ่งน่ะ โอ้แต่แพงแท้นี่พ่อพี่น้องไง ห่านมันบ่ให้จับแล้วนะ มันหนาวได้นี่
มันหนาวอ่ะ
โดยมันหนาวลมใช่นี่
วันนี้
เอามานั่งพี่สาวนี่มานี่เจ้าบ่ได้ไปหน้าบ่มื้อนี่
บ่
ไปยังจังบ่ไป
บ่
บ่ไป
คำผู้ไป
ค่ำบ่ไป ค่ำผัดสิไป
พ่อไปนะโคพ่อเห็นผีใช่
เอ้าพ่อเห็นพี่ อย่าหยอกมันตาตา
ออกมาเลย
ไปหน้าโคกเลยเห็นพี่ เจ้าน่ะเห็นบ่เจ้าน่ะ
บ่
อ้าว
เลื่อนพี่
เจ้าน่ะอยู่เฮือน
บ่ได้แอบแม่
บ่ได้แอบแม่ แม่บ่ว่าบ่ได้แอบแม่นะ
น้อง มีแต่กินนมแล้ว
น้องน่ะไม่กินแต่นมกินเก่งแท้
น่าดูมาละน่ะดูมันมาละน่ะ
ใช้ลูกใช้เออแม่มันมาเอานมให้ลูกมันกินอีกได้นี่อ่ะโจมขึ้นแม่โจมขึ้นน้ำมูมันแม่ตัวนี้อ่ะพูดมันไปมันหนาวเว้ย
มันหนาวอ่ะ
โดยมันหนาว
มันหนาวซ้
เออป้าไปป้าเนี่ย
ำป้าเดี๋ยวนี่อยู่นี่วะ
ใช้ดิอยู่ใช้ด้วย เออมันหนาวมันหนาวเลย
หนาว
โป่งลงจะหน่อยให้ได้ฮะ จะหน่อยให้ออกมาได้ได้อาบน้ำมันเด้อ
เดี๋ยวชิมมันกลัว มันเจ็บแล้วชิมมันนะ
ฮะ
เออค่อยๆชื่อมันก็เจ็บ
อ๋อบักอ้ายเฮ็ดคอยบ่ น้องเพิ่นว่าคอยถิ่มนึกว่ามันเจ็บไรเพิ่นว่าน้องอ้ายก็เลยว่า ถิ่มค่อยๆนึงเพิ่นว่า
จำ
ป้าเดี๋ยวมันก็ไป <laughs> เดี๋ยวมันก็ไปเองมันลูก ป้าไปเห็นแล้ว ผู้หนาวเนี่ยมันนอนดีเลยตัวนี้ มันหนาวนี่
มันหนาวอ่ะ
โดยมันหนาว
ตัวนี้
แม่เพิ่นกระจ้อยเนาะลูกหาโตตะกี้กับขนแม่มันกระลายเนาะเพราะว่ามันเป็นแม่ลูกอ่อนมันก็อยากขนคู่ขนล้นเนาะ อันนับชอบท่านเนาะจักชอบน่ะให้นับเป็นนี่ ฮะฮะ
เกมครับ น่ะมัน
โดยถ้าไม่หลังไพ่ลูก ได้จู้หนึ่งเข้า ด่านสะดวงกำลังปากเกี้ยงเนาะ <laughs> ลูกพอแฝดน้อยเพิ่นจะไปวัดหน้าท่านมันแตกนะฮะ
มันแต่ดูลังมาให้เลย
แม่ตู้ให้เลย ไปลัง
ลังมา
แม่นสอบตู้ลักนี่ท่านตู้ลัก
เราก็เอามาเอาอ่ะ
แม่เลยเราก็มาเอาแล้วมันเบิดนี่
ไปบ้านเลย
มันเบิดได้แล้วก็มาเอา
แกเอา ได้ให้ดิ
ฮะ
ขณะทานมาเจ็บ
โดยท่านประตูลักลูกอ่ะ
นั่นทานเฮาอ่ะ
พังสายถามนี่ไผเป็นอ้ายนะบอกดู
อันนั้นอันนั้นทานไป
อ้าย ใช่สะน้องผู้ใดน้องน่ะ คนใดน้องน่ะ
เนี่ย
เจ้าน่ะชื่อหยังน่ะเจ้าน่ะ
ชื่อตาต้า
ชื่อตาต้าเจ้าได้ดู
ชื่อโตโต้
โอ้ยชื่อโตโต้ตาต้า คอยชื่อน้องโตโต้ตาต้าสิดอก ไผตัดทรงผมให้น่ะ อย่าไปเฮ็ดมันนะลูกเด้อ พาเพิ่นมาดิ่นอยู่สวนเนาะบรรยากาศก็ มันห่มมันเย็นเนาะอยู่นี่เนาะ ก็มื้อนี้ก็สีลมแน่เนาะ แหละช่วงแหละท่านได้แก่พี่น้องเลยทำแดดเอาออกแก่ก็เพิ่นเนาะช่วงเที่ยงมันก็สิฮ้อนเอ้า อย่าเฮ็ดมันลูกอย่าเฮ็ดมัน แม่อ้วนเฮ็ดกินบ่แม่เจ้าน่ะ เฮ็ดกินหยังลูก
เห็ดลาบหมู
ลาบหมูแม่นบ่
เออ
โดยแด่ <laughs> พ่อไปสิ
พ่อก็อยู่เฮือน
พ่อก็อยู่เฮือนพ่อบ่ได้ออกข้างนอกบ่มื้อนี้ เป็นหยังพ่อจังบ่ไป
พ่อ
ฮะ
พ่อไปหาพ่อเดียว
แม่นี่น่าไปหายิงไปหากิน อย่าเตะได้
บ่ยิงไปบ่น้องเฮ็ด พูดว่า
พูดละบาดอย่าไปเตะมันนะลูกเว้ย <laughs> กำลังดื้อเนาะหลานสะดวงกะ
แต่ฮะ
ไปฉีดยาไปก็บ่สำบายไป <laughs> เพิ่นบ่ไปได้ว่าไปฉีดยากันบ่ไปเพิ่นไปเมื่อฉีดยาจังได๋บ่เซาได้ไหม <laughs> บ่ไปว่ากันบ่ไปว่าฉีดยา ไปเมื่อฉีดยาไปทางร้านก็บ่สบายเนาะพุ่นเนาะพุ่นนี่เพิ่นก็เลยบ่อยากไปไปดินน้ายาได้ลูก แน่จะไปเนาะบัดเนาะ ว่าไปฉีดยาบ่ไปเมื่อได้บัดนี้เนาะ โดยมื้อนี้สะดวกก็เอาหลานเนาะอยู่นำหลานมื้อนี้พาหลานมาดินอยู่สวนเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้สะดวกจะได้จบลงเพียงส่ำนี้เนาะก่อนอื่นก็ขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สะดวกนี่เด้อเนาะและก็บ่ข้ามโฆษณาสะดวกเนาะถ้าสะดวกบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบลงเพียงส่ำนี้เนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี